ต้นที่ไม่มีใบเลยแล้วต้องการที่จะรื้อทิ้งทั้งสวน กลับมาเริ่มมีการพัฒนาเรื่องโครงสร้างใบแบบนี้ได้ทำอย่างไรบ้างวันนี้ ช่องเกษตรตองแปดจะมาแบ่งปันครับทุเรียนชุดโบราณที่อายุมากกว่า 30 ปีขึ้นไปแล้ว นะครับ ใน พื้นนี้ทรงนี้จะประมาณนี้เกือบทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่าหลังจากที่เราได้เข้ามาช่วยกันดูแลนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรนะครับ เราก็จะสังเกตว่ามีการพัฒนาเรื่องโครงสร้างใบ ตอนแรกทางเจ้าของจะรื้อทั้งหมดแล้วนะครับ ก็ปรึกษากันว่าจะรื้อดีไหมนะครับ หรือว่าจะ พัฒนาต้นเดิมต่อไปยังไงดีนะครับ ผมก็เลยบอกว่าเนื่องจาก ชุดโครงสร้างเขาค่อนข้างใหญ่ แล้วก็หลาย ๆ ต้นเนี่ยโครงสร้างกิ่งยังค่อนข้างดีอยู่นะครับ เราก็เลยบอกว่าอย่าเพิ่งรื้อเลยดีกว่านะครับ กว่าจะปลูกใหม่ได้ขนาดนี้ก็ใช้เวลา เราใช้ลักษณะเทคนิคการ พัฒนาเรื่องโครงสร้างกิ่งใหม่ขึ้นมาในลักษณะประมาณนี้จะดีกว่า เพราะฉะนั้นหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการพัฒนาช่วง 8 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการ ใส่ปุ๋ยบำรุงนะครับทางดิน แล้วก็ฉีดตัวปุ๋ยน้ำที่สำหรับในการกระตุ้นเปิดตากิ่งตาใบใหม่ขึ้นมานะครับ จึงทำให้ได้ลักษณะโครงสร้างแบบนี้เลย ก็จะสังเกตว่ากิ่งแบบนี้ถ้าเป็นต้นเล็ก ๆ เราอาจจะใช้เวลาเป็นปีในการพัฒนาเรื่องโครงสร้างกิ่งแบบนี้นะครับ แต่เนี่ยจะสังเกตว่าเราใช้เวลาไม่ถึงปีนะครับ เราได้ชุดกิ่งอย่างเงี้ยอันนี้ไม่เกิน 3 เดือนนะครับ ชุดแบบนี้ที่ออกมาใหม่เนี่ยไม่เกิน 3 เดือน เพราะนั้นเนี่ยจะสังเกตว่าแทนที่เราจะปลูกใหม่ใช้เวลา 3-4 ปีกว่าจะเริ่มทำผลผลิตได้ นะครับ เราสามารถที่จะมาพัฒนาโครงสร้างอย่างตัวนี้เราก็จะใช้ปุ๋ยน้ำตัว เจซีโกร1 ที่มันจะกระตุ้นตาใบตาดอกตรงนี้ออกมา ถามว่าโดยทั่วไปมันออกไหมก็ออกครับ แต่ก็จะแห้งเนี่ยบางทีออกมาแบบนี้ก็จะแห้งแล้วก็ฝ่อไปเพราะเราไม่ได้บำรุง แต่ถ้าเราบำรุงด้วยปุ๋ยน้ำ JC อย่างที่บอกนะครับตัว เจซีโกร1 เนี่ยจะเป็นทั้ง 2300 เป็นทั้งอะมิโนต้านทานเรื่องสภาพอากาศ มันก็เลยสามารถที่จะพัฒนาเรื่องโครงสร้างกิ่งโครงสร้างใบออกมาได้เนี่ยครับ อันนี้ถือว่าสำหรับ 8 เดือนที่ผ่านมาก็ถือว่า happy มากนะครับ แล้วมั่นใจว่าปีหน้า เรามีเวลา 1 ปีเต็มๆเนี่ยต้นนี้อย่างน้อยเนี่ย ก็100ถึง150 ลูกได้ ถ้าโครงสร้างใบแล้วก็โครงสร้างกิ่งเต็มๆแบบนี้ เพราะอะไรครับ เพราะชุดรากเขาเยอะอยู่แล้ว นะครับ เพราะชุดรากเขาใหญ่ เวลาเราบำรุงเนี่ยครับจากเล็กๆแบบนี้ เราให้ธาตุอาหารที่เหมาะสมเพียงพอต่อเนื่อง ดูแลเรื่องแมลงดูแลเรื่องอะไรให้ดี นะครับ เดี๋ยวตัวปุ๋ยน้ำ เจซีโกร1 เนี่ยเพื่อนๆถามเข้ามาเยอะมากๆนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ไว้ในตะกร้าสีเหลืองให้เพื่อนๆไปกดศึกษาแล้วก็เลือกใช้ดูได้นะครับ แล้วเจอกันในวิดีโอหน้ากับผมอาจารย์อนุฤทธิ์ ศรีอุ้มขำนะครับ เพราะรอยยิ้มของเกษตรกรไทยคือความสุขใจของเราลองไปประยุกต์ใช้ในส่วนของเราเองนะครับ ทุเรียนไม่มีสูตรตายตัวครับ อยู่ที่ว่าเราเรียนรู้แล้วก็พัฒนาในช่องของเรา แล้วก็พัฒนาในส่วนของเราต่อไป เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกท่านครับผม สวัสดีครับ